ทักทายสบายดีจ้าเบิดมือเบิดเว้นยังบ่แล้วให้ป้าเมากับป้าดำนี่
ใครเนี่ย
ทักทาย เอฟ ซี สุขุสุคน ฮะสิเอาให้มันแล้วจังสิเมื่อี
สบายด พ่อแม่พี่น้อง
ตะเว้นก็ใกล้สิตกดินล่ะ
สบายดียามแรงๆ
ทีมงาน ทีมงานตัดน่ะเลิกแล้ว เลิกแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลงานชมผลงาน ไปสิถามเมื่อพ่อแม่น่ะ เมื่อแล้วแหละขันอยากเมื่อกะ เมื่อแล้วแหละ แม่ก็เมื่อพ่อม เมื่อพ่อมป้าเมาก็ได้ เนาะป้าดำ เอ้ยแชร์ลูกชายถาบ่
เมื่อไหร่นะ
อันอยากเมื่อก็เมื่อก่อนเด้อ
กูเมื่อพ่อเมื่อกันได้ ถ้ามึงอยากเมื่อก็เมื่อบ่อยากเมื่อก็ถามเมื่อพ่อก็ได้
เขาหน้าหวานเกี่ยวบ่ไปบ่มา คอนเขากะทีอยู่แต่ว่าเขาจักสิได้เท่าใดล่ะ ติดตามชมตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์เด้อ มี เอฟ ซี ถามมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ป้าเมาอายุกี่ปีแล้ว ยังงามอยู่ว่ะสัน ป้าโธ่อันนี้นะป้าเมาฮู้จักได้ว่า อีหยังเอิ้นว่าถามอีหยัง เว่าให้กำลังใจป้าเมาว่าสันเถาะ ทั้งคนเว้าย่องให้กำลังใจ ทั้งคนเว้าความจริงพี่น้อง แต่ป้าเมานี่สิตัด <laughs> สิ สิตัดสินใจยอมรับความจริงดีกว่า ป้าเมาบ่งาม เว้าจึงได้ก็ตาม ขอบบุญขอบคุณเด้อคำชมเด้อ
ป้าเมาสิเอาความจริงตามมันเป็นสิ่งบ่ตาย
อ่าความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตาย
เออแล้ว
ป้าเมาบ่งาม
เรียกเอาความจริงจ้ะ
แม่นแต่เพิ่นว่าอายุอายุกี่ปีแล้วเพิ่นว่า ป้าเมายังงามอยู่ว่าซั่นโอ้ยขอบใจหลายๆคำ คำชื่นชมคำย่องย่อ แต่ว่าป้าเมาบ่งาม <laughs> จักสิงามแน่ได้พี่น้องเอ้ย หุ่นก็หุ่นเตี้ยๆ ผิวก็ดำๆ
อยากให้ป้าเมางามอยู่บ่พี่น้อง
ปากก็แป๊ะๆ
อยากประดับอยากให้ป้าเมางามอยู่บ่
<laughs>
ถ้าอยากให้ป้าเมางามแล้วบ่ยาก
เห็นได้เฮ้ย
เอาเงินมาป้าเมาเชิญดัง โอ้ดัง
<laughs>
รักป้าเมาแม่
โอ้ป้าดำกับสรรหาเว้าเนาะ <coughs> ไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่งบ่เฮ้ย
จะแม่นแหละเนาะ
คันมีเงินแต่งมันก็งามแมันบ่
แม่น
<coughs> อันนี้เบิดซิดละ <coughs> เอาแต่แป้งโปะเฮ็ดจังได๋มันก็บ่งาม
ดาราดาราเนี่ยหกสิบปียังงามคือผู้สาวนี่
เนาะ
ก็จะไป แต่งไปอัน
อืม
ทำใส่หยาเกาะหยากำมันเลยเฮ้ย
อืม
แล้วเบิ่งยังหนุ่มหาหนุ่ม คุณตานั่นน่ะ ยังสามเป็นสาวจังหวะ โอ้มีเงินเลยจังหวะ ถ้าให้งามได้เนาะ
อืม เอาบอกกลับไปตัดหญ้าอยู่หั่น พอนาเดียเมื่อล่ะพี่น้อง เอาสิไปเบิ่งผลงานก่อนเนาะบัดนี้เนาะว่าได้ฮอดไส ไปเบิ่งพร้อมกันนี่แหละป้าเมาก็บ่ฮู้ว่าเขาตัดฮอดไส <laughs> จะแม่นป้าดำ จักสิงามอยู่บ่อันใดว่าซั่นดังกับแม่ปากกับแป้ <laughs> โอ้ย ดอกหญ้างามงาม อุ้ยหกคักหน้าก็ได้ <coughs> เจ้าสิย่างบ่ได้ คันบ่ใส่เกือบบุตรนี่ไปบ่ได้เลยเด้ นี่กะ ตัดบ่ได้มันยุ่งต้องเกี่ยวเอา เอาจากตัดบ่ได้เลย ยุ่งแห้ง ยุ่งแห้งแล้วก็ซุกแห้งพร้อมอีกข้าวเจ้า อันตัดก็ ตัดแบบยากๆแน่ฮะแหละ ต้องต้องอืม ต้องบุกบืนขนาดจังได้ก็ เจ็บแอวดิ อืม เป็นแม่คนหกได้ใจค่ะ อืม มันถี่เกินไป ถี่แบบบ่ได้ลกออก ทั้งถี่ทั้งหญ้า <coughs> ข้าวเจ้านี่ ฮักกะเกี่ยวไห้เดียว เบิ่งห่วงมัน คันได้ห่วงสำนี้มันก็เนาะมันก็ดี อันนี้มันผัด ห่วงน้อยๆน้อยๆเขาหน้าบาดโอ้โห หน้าหวานอันเฮาบัดบ่เคยเนาะมันก็ต่างกันกับผู้อัน ปีก่อนนี่เพิ่นก็หว่านเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หน้าหวานของอันแม่อ้ำ หน้าให้ใหญ่นี่แล้วแล้ว หน้าให้ใหญ่ สามไห่เลี่ยนกันนี่แล้วล่ะยังแต่ไห่ <coughs> ทั้งเทิง เอาไห่เบิกใหม่มันบ่ทันสุก มันยังอมเขียวอยู่ นี่กับบ่ทัน เฟื่องนี่ยังเขียวอยู่แต่ว่าหมากมันแดงละ สุกละ เหยียบหอยเนาะ ทั้งเทิงผมมันบ่อยากสุก เขาก็เลยบ่ตัด นี่อ่ะมาเบิ่ง อันนี้หน้าหวานของ อันนี้ห่วงใหญ่ ใหญ่พันใหญ่ที่ สุดยอดอันนี้ฮะ สุดยอดซัมซี มานเขา ห่วงบากใหญ่แต่ว่าของเสาหลังกว่านี่อีก พอหน้าเดียวว่ะ คักอะไรอันนี้ฮะ เกี่ยวบ่ไปบ่มาพันมีแต่ห่วงแล้วนี่ ปีปีปีสิมานี่ เอาใหม่พี่น้องนี่ติดกันนี่ป้าเมาสิหวานเอาบัดนี้ สิหวานเอาให้มันคือของลาวนี่ ให้มันเป็นเปียงเนี่ย นี่ คักไอ้เลย หน้าหวานแต่ว่าหวานพอดีพอดีนี่ คัก สะออนซ่อนเด้กลัวหอดหน้าดำ สุกแต่ว่าบ่ทันอิ่มแห้งดอก หน้าให้นี่กะ แต่ว่าตัดสำเร็จไปแล้ว ทั้งพุ่นบัดแห้งกะเขียว ก็เลยหยุด ซะก่อนเนาะมื้ออื่นก็สิ เกี่ยวข้าวเจ้าหั่นละ ให้นี่ ให้นี่ก็ ลงเกี่ยวบ่ได้ต้องมีน้ำ เอาสิได้เอาเกี่ยวมาเกาะเอา เอาขั้นขึ้นสูงแห้งอันนี้ ผู้เบิกหน้ากัน ขั้นสูงสูงว่าเห็ดเป็นเห็นว่าเห็ดเป็นทางเพราะเป็นทางเที่ยว เขาผัด จกลงเลิกโพด ปกติหน้ามันบ่ได้อัน หน้ามันบ่ได้เลิกอันนี้นะ หน้ามันสูงกว่า นี่เท่ากันก็ให้นี่แหละ แต่ผู้แต่ผู้แป้งหน้าว่าเอาลงเลิกผลึก เฮ้ย บ่ตามแผนปานใด <coughs> น้ำเลยข้างมัน บ่เสมอ <coughs> ตัวที่ถือเกี่ยวไปแล้วนี่ก็ สุกบ่ทันอิ่มปานใดซ้ำ แต่ว่าเกี่ยวไปแล้ว <laughs> แต่ว่าตัวที่สุกคักก็คือนี่แหละเนาะสุกคัก หน้าหวานนี่ โอ้ย มันยังลายมืออยู่อันนี้ฮะ ไผสิไปเกี่ยวได้เนาะ หาก็เป็นห้าง หาก็เลยเหมาหาก็ห้าง บ่เป็นตาแล้วไปเกี่ยวกับถิ่มเขาแล้วนี่เนาะ ยังอีกจักหาวันพุ่นนะ <coughs> คลิปนี้ก็จะพาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าเมาในเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนป้าเมาในการเข้าเบิ่งเข้าชม พบกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีเบิดทุกท่านทุกคน ก็ให้มีแต่ความสุขสบายดี